เพลงร่อยพรรษา จังหวัดกาญจนบุรี เพลงร่อยพรรษาเป็นเพลงพื้นบ้านที่ร้องเฉพาะในช่วงก่อนออกพรรษาประมาณ 7 วัน เพื่อร้องเชิญชวนชาวบ้านให้ร่วมบริจาคจตุปัจจัยไทยทาน เงิน ข้าวสาร แล้วรวบรวมนำไปถวายวัดในวันทอดกฐิน โดยมีกลุ่มนักเพลงที่มีทั้งพ่อเพลง แม่เพลง และลูกคู่ เดินไปตามหมู่บ้านหรือชุมชนต่างๆ การร้องเพลงร่อยพรรษา ปรากฏเฉพาะในพื้นที่อำเภอพนมทวน อำเภอห้วยกระเจา อำเภอบ่อพลอย และบางส่วนของอำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะของเพลงร่อยพรรษา การร้องเพลงร่อยพรรษา เป็นการร้องโดยพ่อเพลง แม่เพลง และลูกคู่เท่านั้น ไม่มีเครื่องดนตรีหรือการปรบมือประกอบการร้อง ท่วงทำนองการร้องใช้การเอื้อน และการทอดเสียงยาว คล้ายทำนองสวด มีลูกคู่ร้องรับซ้ำในบางท่อน ส่วนการแต่งกายของคณะเพลงร่อยพรรษา นิยมแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดไปทำไร่ทำนาตามปกติ เช่น นุ่งโจงกระเบน หรือนุ่งผ้าถุง สวมงอบ ประดับดอกไม้ที่หาได้ในท้องถิ่น ผู้ร้องทุกคนถือไม้เท้า มีคนหาบกระบุงตะกร้าหนึ่งหาบ อีกคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นคนถือพานดอกไม้พื้นบ้าน วางพองาม พานนี้สำหรับรับเงินที่เจ้าของบ้านนำมาร่วมบริจาค เมื่อคณะเพลงร่อยพรรษาเดินทางถึงบ้านใด คนหาบกระบุงหรือตะกร้ากับคนถือพานจะยืนในตำแหน่งตรงกลางแถวหน้า เพื่อสะดวกในการรับสิ่งของหรือเงินที่เจ้าของบ้านนำมาร่วมทำบุญ ส่วนนักเพลงยืนรวมกันร้องเพลงร่อยพรรษา
พอถึงปีลูกต้องมา เที่ยวทั่ว เอ้ยบ้าน
บทร้องแต่ละบทจะมีจำนวนคำกลอนระหว่าง 3-5 คำกลอน บางคณะอาจมีความยาวมากกว่านี้ เช่น สำนวนเพลงของบ้านทุ่งสมอ มีความยาวของคำกลอน 12 คำ
โอ้ยสมบูรณ์ลูกแล้วลูก ต้องขอลา ถ้าเป็นดินไม่ลาย
เนื้อหาสาระของเพลงร่อยพรรษาอาจจำแนกได้เป็น3ตอน แต่ละตอนมีเพลงที่ใช้คือ ตอนที่ 1 เพลงเดินหรือเพลงชม เพลงเดินหรือเพลงชม เป็นเพลงที่ร้องระหว่างเดินทางก่อนที่จะเข้าบ้าน เพื่อเป็นการร้องเรียกและเชิญเจ้าของบ้านให้เปิดประตูรับคณะเพลงร่อยพรรษา เนื้อหาของเพลงกล่าวชมบ้านเรือน บริเวณบ้าน ชมต้นไม้ ชมบุญวาสนาของเจ้าของบ้านเป็นต้น ตอนที่ 2 เพลงให้พร เนื้อเพลงตอนนี้ใช้ร้องเพื่อให้พรเจ้าของบ้าน หลังจากร่วมทำบุญกุศลกับคณะเพลงร่อยพรรษาแล้ว
แม่นอนกลางวันฝันว่าได้เงินหมื่นหากแม่นอนกลางคืนฝันว่าได้เงินล้านให้แม่มีรถเบนซ์วิ่งเล่นหน้าบ้านให้แม่สุขสำราญเอ่ยใจให้แม่มีรถเบนซ์วิ่งเล่นหน้าบ้านให้แม่สุขสำราญเอ่ยใจ
ตอนที่ 3 เพลงลา เป็นเพลงที่ร้องเมื่อสิ้นสุดการร้องที่บ้านนั้นแล้ว แล้วจะไปยังอีกบ้านหนึ่ง เนื้อเพลงจึงกล่าวบอกถึงการร่ำลา
ลาแม่ทั้งสองเอ่ยคน โอ้ยแม่จะที่ใหญ่บันไดเงิน ลาแม่ออกเดินเลยไป
ประเพณีการเล่นเพลงร่อยพรรษา เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี มีหน้าที่บทบาทต่อสังคมจังหวัดกาญจนบุรีดังนี้ บทบาทในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพลงร่อยพรรษา เป็นกิจกรรมหนึ่งในการบอกบุญมาสร้างศาสนสถาน ถาวรวัตถุในวัดประการหนึ่ง และด้วยการบริจาคทรัพย์เพื่อถวายพระสงฆ์ บทบาทในการสร้างความสามัคคี เกิดจากการที่คนในชุมชนรู้จักแบ่งบทบาทหน้าที่กันตามความสามารถ เป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชุมชนบ้านเดียวกัน และชุมชนใกล้เคียง ดังเห็นได้จากการเดินทางไปร้องเพลงร่อยพรรษา เยี่ยมเยียนตามบ้านเรือนชุมชนต่างๆ เพื่อบอกบุญ